ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บ้านดีๆอยู่กับลูกนี่แหละปรากฏว่ามีผู้หญิงอีกสองคนบุกมาถึงบ้านแล้วรุมตบเธอทำร้ายเธอต่อหน้าลูกนะฮะ
มึงด่าใคร พี่เนนพี่เนนพี่บังก็ มึงด่าใครมึงด่าใคร พี่เนนพี่เนนพี่บังก็ ย่านะ มึงย่านะ ฮะ ปล่อย ย่านะ มึงย่าเด็ดขาดนะ นั่นหัวกู มึงย่านะ พี่โนนเอาเสื้อมา เอาเสื้อ เรื่อง หัวมึงเอารถไปมึงมาซ่ามาเงินเดือนได้มึง เอ๊ะเขาให้โอกาสมันกี่รอบ
แล้วทำไมมึงไม่คุยกับตีกูเลิกกับมันแล้วมึงมามั่วอะไรกับกู
แล้วมึงด่ากูทำไมมึงด่าพวกกูทำไม อะไรกันเลยอ่ะ ไอ้เซเว่น กินอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่ไปตามที่ตีมาอะไรกับกู
แล้วมึงด่าพวกกูทำไม ยุ่ยไปยุ่ยไป
มาตามอะไรที่กูมึงไม่ไปตามที่ตีอ่ะ
เดี๋ยวกูยิงหลายห้องเลย นี่ อย่าไปตัวเลยนั่งไม่ต้องลุกนะ ไม่ต้องลุกนะตัวต่อตัว มึงด่าใครมึงด่าใคร มึงด่าใครเมื่อกี้มึงด่าใคร มึงด่าใคร มึงด่าใครกูถามมึงด่าใคร ขอโทษกู
ลูกกูแล้วก็
เนี่ยกูไม่ได้ล้มนี่
แล้วไม่ใช่รถ ของกูด้วย
แล้วนี่กูไม่ได้ล้มนี่
ไม่เลยไม่จะมาบอกกูตัวมันยากอ่อน
ด่าใครมันยาอ่อนมึงด่าใครมันปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน มึงด่าใครมันยาอ่อน ด่ากูอีกไหม
เลยคำถามนี้เลย
แล้วแล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ย เป็นลูกของน้องสุวรรณีคนเจ็บนะ
เอ้า
ทำร้ายแม่เขาต่อหน้าลูกอะฮะคุณผู้ชม
เฮ้ย
แล้วตัวของน้องสุวรรณีคือสภาพหน้าผากนี่ปูดบวมแก้มขวาถลอกปอกเปิกหมดเลยบริเวณนิ้วก็เล็บฉีกหัวเข่าก็ถลอกปอกเปิกลองดูบาดแผลตามร่างกายของเธอนะฮะ วันนี้เนี่ย เราได้ไปเจอคุณสุวรรณีด้วย เธอบอกว่าจุดเริ่มต้นนะ มันมาจากแค่ว่า สามีเป็นลูกจ้างทำงานอยู่ร้านแห่งหนึ่งก็แล้วกัน แล้วนายจ้างให้มอเตอร์ไซค์สามีของสุวรรณีเนี่ยเอาไปยืมใช้ ปรากฏว่า ระหว่างนี้ สามสี่ วันที่ผ่านมาสามีไม่ได้ไปทำงาน ตัวนายจ้างก็เลยให้ลูกสะใภ้กับลูกจ้างมาตามเอามอเตอร์ไซค์ที่บ้าน แต่สามีไม่อยู่ คุณสุวรรณีก็เลยบอกกับผู้หญิงสองคนนี้ไป บอกว่าเดี๋ยวรอให้สามีกลับมาก่อนแล้วก็ค่อยถามจากเขาได้ไหมไอ้ฉันน่ะไม่รู้เรื่อง ปรากฏว่า ตัวนายจ้างชื่อสุวิทย์ไม่พอใจ พาผู้หญิงกันมาเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนมาเป็นรถกระบะเลยนะสองคัน มาถึงบ้านปั๊บเรียกคุณสุวรรณีออกไปหน้าบ้าน แล้วก็ลุมทำร้ายตามในคลิปเลย เธอยืนยัน ว่าเธอไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับมอเตอร์ไซค์ที่นายจ้างให้สามีเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นก็พูดกันตามตรงว่าอยากให้ไปทวงกับสามีไม่ใช่มาทวงที่ฉัน กลายเป็นว่าไอ้คำพูดเนี่ยมันทำให้เขาแค้นถึงขนาดต้องมารุมทำร้ายกันเลยเหรอ
อ่ะหมวยก็เลยให้หลานพิมพ์ไปบอกว่าไม่ต้องไป มาตามที่หมวยอะไรแล้วเพราะว่าหมวยไม่รู้เรื่องเมื่อวานก็มีผู้ชายมาคุยกับตีแล้วให้ไปคุยกับตีกันเลยค่ะเขาก็เริ่มเลยเขาบอกว่าจะมาตามรถอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งหมวยก็บอกว่าอ่าพูดไปแล้วว่าให้ไปตามกันเองทำไมไม่ไปตามที่ตี
อืม
อันนี้เป็นครั้งที่สามที่สี่แล้วที่เขามาวุ่นวายกับหมวยซึ่งหมวยแจ้งไปตั้งแต่ที่เขามาที่บ้านแล้วว่าหมวยไม่รู้ไม่เกี่ยวอะไรคือเขาก็คุยกันแล้วนะคะ แล้วเขาก็ไม่พอใจตรงนั้นไม่รู้หนูไม่รู้ว่าเขาไปพูดกับสุวิทย์ว่ายังไงนะคะพี่เขาไม่ได้สุวิทย์อ่านแชทแต่หนูพูดแค่นั้นแล้วเขาบอกว่ามาไม่พอใจอะไรเรื่องเงินเดือนหนูบอกว่าหนูยังไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะหนูบอกว่าถ้าเกินก็ไปคิดกับตีอืมสุวิทย์ก็พูดกับหมวยคำนึงว่ารอที่นั่นเลยเดี๋ยวกูไปอืม
อ่า อืมก็คือหมายถึงที่บ้าน
ใช่
แล้วนานไหม
แล้วก็มาจริงๆฮะมาคือพาผู้หญิงมา
ค่ะ
ห้าหก คนรถกระบะสองคัน มารุมกระทืบคุณสุวรรณีถึงที่บ้านต่อหน้าลูกแล้วก็หลานด้วย
อืม ค่ะ
คือเธอบอกว่าตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะ
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าไอ้เรื่องมอเตอร์ไซค์คันเดียว จะทำให้เธอถูกทำร้ายขนาดนี้ แล้วเธอก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์คันนี้เลย
เออ แต่โหดมากนะ
อืม
ถ้า คือถ้าเธอไม่เกี่ยวข้องเลย พี่ก็ทำก่อนนี้ก็เกินกว่าเหตุอะ